นี่ทุกคนรู้กันไหมโบสถ์สวยๆที่เราเห็นอยู่เนี่ยมีผีด้วยค่ะ สวัสดีค่ะวิจาก Channel Point View ค่ะ ใครที่ไปเที่ยวรัสเซียเนี่ยนะคะ ก็ต้องไปเที่ยวโบสถ์หยดเลือดหรือว่า Spill Blood Church ใช่ไหมซึ่งเราดูด้วยตาเราจะรู้สึกว่าโบสถ์นี้สวยมาก แต่ประวัติที่มาที่ไปเนี่ยดันเกี่ยวข้องกับการลอบสังหารซาร์อเล็กซานเดอร์ที่ สอง ค่ะ เรื่องนั้นเนี่ยเล่าไปแล้วเต็มๆในคลิปใหญ่อะนะ แต่ทุกคนรู้ไหมว่าจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันทำให้เกิดผีตนหนึ่งหลอนอยู่ในโบสถ์หยดเลือดค่ะ ก็คือผีผ้าเช็ดหน้านะคะ เป็นสาวคนหนึ่งชื่อว่าโซเฟียเฟโรสกายาคือในการลอบสังหารครั้งนั้นเนี่ยมันมีผู้เกี่ยวข้องหลายคนมาก และหนึ่งในนั้นก็คือคุณสาวคนนี้แหละที่เขาเป็นคนโบกผ้าเช็ดหน้าขาวนะคะ ส่งสัญญาณว่าพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ที่ สอง มาแล้วลงมือลอบสังหารได้เลย ทีเนี้ยหลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยโอเค พระเจ้าซาร์อเล็กซานเดอร์ที่ สอง ก็สิ้นพระชนม์ไป แต่ซาร์อเล็กซานเดอร์ที่ สาม ที่เป็นลูกก็โกรธมากก็สั่งประหารชีวิตทุกคนที่เกี่ยวข้องนะคะ คุณโซเฟียเนี่ยก็โดนไปด้วย ว่ากันว่าเขาถูกจับแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บจึ๊กนะกลางจัตุรัสเมืองเลยนะทุกคน ดังนั้นวิญญาณของเขานะคะ ก็โกรธแค้นค่ะ ก็เลยยังหลอนอยู่ที่โบสถ์หยดเลือดนะคะ ถ้าใครไปดึกๆ อาจจะเจอภาพของคุณโซเฟียที่โบกผ้าเช็ดหน้าสีขาว โบกไปโบกมาอยู่ในโบสถ์ค่ะ อยากไปรัสเซียฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระแบบนี้กับวิวณสถานที่จริงเลย ตอนนี้ Point View on Tour ทริปรัสเซียกลับมาแล้วนะคะ สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พอยท์วิวออนทัวร์ ดอท คอม ค่ะ รีบติดต่อมานะ ช้าหมดอดค่ะ บอกเลยว่าทริปนี้สนุกมีสาระและอร่อยมากๆ อาหารรัสเซียอร่อยมากทุกคน